สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้บวกได้เล็กน้อยนะคะ ปิดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสี่ เหรียญ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ เช้านี้ก็ขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ราคาทองคำปรับขึ้นจากจุดต่ำสุดของวันที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โดยมีปัจจัยหนุนจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง แล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น รวมถึงภาพทางเทคนิคของราคาทองคำที่ยืนเหนือแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้นะคะ ก็เลยทำให้มีการดีดตัวขึ้นได้ต่อ เช้านี้ขึ้นมาทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ถ้าหากว่าผ่านได้ก็มีโอกาสไปต่อที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ สัปดาห์นี้นักลงทุนก็จับตาดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในวันศุกร์นี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวชี้ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือน ในเดือนนี้นะคะ วันที่ สิบหก สิบเจ็ด กันยายนหรือไม่นะคะ สำหรับในตัวเลขที่ประกาศเมื่อคืนก็มีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเขตชิคาโกเดือนสิงหาคมนะคะ ออกมาที่ ห้าสิบสี่จุดสี่ ต่ำกว่าคาดที่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด นะคะ แล้วก็ต่ำกว่าเดือนที่แล้วที่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ส่วนในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็มีตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ของจีนนะคะ ภาคอุตสาหกรรมของจีนเดือนสิงหาสิงหาคมออกมา สี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ สี่สิบเก้าจุดแปด แล้วก็ดัชนี ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของจีนออกมาที่ สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะคะ ดีกว่าคาดที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง สำหรับข่าวในตลาดน้ำมันนะคะ กลุ่ม โอเปก ก็พร้อมที่จะหารือกับประเทศผู้ผลิตน้ำมันนอกกลุ่ม เพื่อควบคุมปริมาณการผลิตนะคะ แล้วก็มีรายงานของ อี ไอ เอ รายงานว่า สหรัฐก็ผลิตน้ำมันดิบ น้อยกว่าที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ผลิตที่ เก้าจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ต่ำกว่าที่คาดการไว้ สองแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวัน อันนี้ก็ราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวขึ้นมา สาม วันติดต่อกันแล้วนะคะ ส่วน ในเศรษฐกิจไทยนะคะ แบงก์ชาติก็เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่ ลดลงจาก สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ในเดือนก่อนนะคะ รัฐมนตรีคลังจะเสนอสามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ครม.พิจารณาในวันนี้ได้แก่ ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย แล้วก็เร่งการใช้จ่ายภาครัฐสู่ตำบล แล้วก็โครงการขนาดเล็ก สำหรับ ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ช่วงเช้าวันนี้ก็ขึ้นทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ไอ เอส ไอ ก็เริ่มจากที่พักตัวก็เริ่มขยับปรับปรับขึ้นมานะคะ ถ้าผ่านแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ก็ไปต่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ส่วนแนวรับก็มีที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ แล้วก็ถ้าผ่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ให้เทรดให้เปิดลองนะคะ ส่วนดาวโจนส์เมื่อวานติดลบติดลบไป อ่า หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดนะคะ แล้วก็ ราคาน้ำมันดิบบวกขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะ ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมา ส่วนเงินบาทนะคะ แข็งค่าขึ้นมานะคะ ในช่วงเช้าวันนี้ แล้วก็ เอส พี ดี อาร์ ไม่มีการซื้อขาย ส่วนภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที ก็ยังปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ ไปทดสอบแนวต้าน ไปทดสอบ ที่บริเวณ ห้าสิบสองจุดแปด นะคะ ซึ่งไม่ผ่านแล้วก็มีการปรับตัวลงมา ส่วน ไอ เอส ไอ ก็กลับเข้าสู่เขต Overbought อีกครั้ง และก็ไม่ได้ทำ New High ใหม่ ในขณะที่ราคาทำ New High นะคะ ก็แสดงว่าราคาน่าจะพักตัวระยะสั้นก่อน ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้าน ห้าสิบสองจุดแปด แล้วก็ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง แนวรับ ห้าสิบเอ็ดจุดหก แล้วก็ ห้าสิบจุดห้า ส่วน ดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที เอ็ม เอ ซี ดี เกิดสัญญาณขาย แล้วก็ ไอ เอส ไอ อ่อนแรงลงมาเรื่อยๆ แสดงถึงแรงซื้อที่ลดลง หลังจากดีดตัวขึ้นมาจากจุดต่ำสุด เราก็ให้เปิด short นะคะ แนวต้านมีที่ เก้าสิบหกจุดสอง แล้วก็ เก้าสิบหกจุดเจ็ด แนวรับ เก้าสิบห้าจุดหกห้า แล้วก็ เก้าสิบสองจุดสี่ศูนย์ ส่วน ยู เอส ดี คิว สิบห้า นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที ทำจุดสูงสุดใหม่ ไอ เอส ไอ และ เอ็ม เอ ซี ดี ทรงตัวในระดับสูงต่อเนื่องโดยไม่มีท่าทีที่จะลดลงนะคะ เราก็ให้ลองเมื่ออ่อนตัว แนวต้าน สามสิบหกจุดหนึ่ง แล้วก็ สามสิบหกจุดสองห้า แนวรับ สามสิบห้าจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบห้าจุดห้า นะคะ สำหรับดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับตะกร้าเงินนะคะ โดย นักลงทุนที่กู้กู้ยืมเงินเยนแล้วก็ยูโร ที่ นำไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการปิดทำกำไร แล้วก็ตลาดเงินกลับมาให้ความสนใจเกี่ยวกับความไม่แน่นอนในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะ ท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบาง ส่วนเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ ปิดบวกได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่แรงซื้อระหว่างวันยังไม่ชัดเจนพอจะหนุนการ rebound พ้นกรอบ channel ขาลง ซึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี Histogram เริ่มอ่อนกำลังแต่ เอ็ม เอ ซี ดี และ ไอ เอส ไอ ยังคงปรับขึ้นต่อ แสดงถึงแนวโน้มการปรับตัวขึ้นของดัชนีที่ควรระวังแรงขายในช่วง gap ระหว่าง เก้าร้อย ถึง เก้าร้อยยี่สิบ จุด แล้วก็ให้ short เมื่อปรับขึ้นนะคะ แนวต้านมีที่ เก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ เก้าร้อยสามสิบ แนวรับ แปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ แปดร้อยเก้าสิบ ราคาน้ำมันก็พุ่งขึ้นมา สาม วันติดนะคะ วันนี้ก็น่าจะมีการพักตัว รอดูแรงซื้อดันถ้าเบรนท์ไม่หลุด ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ไนเม็กไม่หลุด สี่สิบห้า เหรียญนะคะ กลุ่ม กลุ่มพลังงานน่าจะยังดันดัชนีได้จนถึงสัปดาห์หน้าที่จะจ่ายปันผล พร้อมกลุ่มแบงก์ ส่วนเงินบาทที่อ่อนค่าต่อเนื่องยังเป็นปัจจัยกดดันถึงฟันโฟในตลาดหุ้นไทย สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ ซีรีส์ ยู สิบห้า ก็มีการปรับขึ้นในกรอบ Channel ขาลง แต่แสดงการอ่อนแรงที่บริเวณ gap ระหว่าง แปดร้อยเก้าสิบห้า ถึง เก้าร้อยเจ็ด จุด โดยสัญญาณทางเทคนิคอยู่ในลักษณะเดียวกับ เซ็ต ห้าสิบ จึงมีแนวโน้มที่จะเผชิญแรงขาย แม้ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ยังคงให้สัญญาณบวกก็ตาม ก็ให้ short เมื่อปรับขึ้น แนวต้านมีที่ เก้าร้อยเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสิบ แนวรับมีที่ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบ ตัวหุ้นนะคะ Jazz ยู สิบห้า ทะยานขึ้นหลังผ่านเส้น Moving Average ที่บริเวณ ห้าบาทยี่สิบ ทำให้ทิศทางระยะสั้นเปลี่ยนกลับไปเป็นขาขึ้นภายใต้แนวโน้มการ rebound ในกรอบระยะกลาง โดยมีแนวต้านตามเส้น Moving Average ในระดับวันที่บริเวณ หก บาท ซึ่งเป็นระดับกรอบบนของ Channel ขาขึ้นด้วยนะคะ ก็ให้ถือ long ให้ถือ long รอปิดทำกำไรเมื่อเข้าใกล้ระดับ หก บาท แนวต้าน ห้าบาทเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หก บาท แนวรับ ห้าบาทสี่สิบ แล้วก็ ห้าบาทยี่สิบ ส่วน Q-House ยู สิบห้า เอ็กซ์ กลับตัวเป็นขาขึ้นผ่านกรอบ Channel ขาลงโดยมี Bullish Divergence คอยหนุน ซึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ระยะสั้นต่างให้สัญญาณบวก จึงมีแนวโน้มที่ราคาจะ rebound ต่อเนื่องอย่างไรก็ตาม ควรระวังแรงขายเมื่อขึ้นเกินระดับ สองบาทห้าสิบ เนื่องจากเส้น Moving Average ยังคงกดลงมา ก็ให้ Trading Long นะคะ แนวต้าน สองบาทห้าสิบ แล้วก็ สองบาทแปดสิบ แนวรับ สองบาทยี่สิบ แล้วก็ สองบาท สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures วันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ